ผู้ใดเป็นเจ้าภาพกฐิน กฐินสามัคคี นั่นแหละมันจึงดี กฐินสามัคคีมันจึงบ่กี่ที กฐินสามัคคี เพิ่นก็เฮ็ดกฐินก็เพื่อความสามัคคี เฮ็ดไว้สมัยหลวงปู่ใหญ่เฮาหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีเพิ่นว่า เฮ็ด เพิ่นเน้นเรื่องความสามัคคี พระก็สามัคคีเด้แต่มันมีบุญที่มีพระจังซี่บ่ล่ะ สามัคคีโยมก็สามัคคี มาหลายบ้านหลายเฮียนมาหลายจังหวัดอยู่เด้ พระก็หลายจังหวัดอยู่ หลายเจ้ามีแต่เจ้าอาวาส นี่แหละมันคือ สามัคคีแท้ บุญกฐินบุญสามัคคี ว่าคือบุญแจกข้าว บุญ ใหญ่บุญกฐิน คันบ่สามัคคีมันก็บ่เป็นกฐิน ตั้งสมัยพุทธกาลเพิ่นก็อาศัยความสามัคคี สร้างกฐินให้มัน เป็นกฐินได้ส่วนสิเย็บเป็นผ้าเป็น ผ้าสบงผ้าจีวรได้มาเย็บได้มาย้อม ได้มา ตัดมาโน่อยู่ ส่วนสิได้การกฐินบ่ธรรมดาก็บ่สามัคคีบ่แล้วหรือภายในมือเดียว เพิ่น แสดงออกถึงความสามัคคีแม้แต่พระพุทธเจ้าเองเพิ่น ลงมาสอนเด้เพิ่นบ่ว่าเพิ่น เพิ่นเป็นพระพุทธเจ้าแท้ๆเพิ่นยังมาจับมาดึงมาเน่ามาดูอยู่ งานของสงฆ์งานสำคัญ จังใด มื้ออื่นจังฟังเทศน์หลวงปู่ซั่นแหล้ว มื้อนี้ เอา ทำบุญไปแห้ง ทำบุญด้วยการให้ทาน ให้ทานก็คือทำบุญก็ได้บุญอยู่ ทานด้วยจิตทานด้วยใจ ทานเพื่อความ สลัดออกซึ่งความตระหนี่เหนียวแน่น สลัดออกซึ่งความตระหนี่เหนียวแน่นความยึดมั่นถือมั่นความเห็นแก่ตัว การให้ทานปรารถนาอยากจะพ้นจาก กิเลสตัวประเภทความโลภความหลง ยังโลภยังหลงอยู่ในทรัพย์สมบัติอยู่ก็ ยากที่จะแบ่งที่จะปันยากที่จะสละ ทานได้ นั่นต้องอาศัย เหตุ มีบุญอย่างนี้แหละจะได้ทำบุญทำทานหรอกจะได้เสียสละทรัพย์ มีมากมีน้อยมันก็หวง มีมากมีน้อยมันก็หวงมีบาทหนึ่งสลึงหนึ่งมันก็เสียดาย ถ้าหากเรา ไม่ฝึกฝนไม่มีการให้ทานไม่รู้จักแบ่งปันก็อยู่ด้วยกันลำบากดังนั้นคนเราอยู่ด้วยกันก็อยู่ได้ด้วยความแบ่งปัน ด้วยความเสียสละ ด้วยความเสียสละ เอาชนะความตระหนี่เหนียวแน่นจิตใจของเจ้าของ เพื่อทำให้จิตใจของเราได้ว่างจาก ความโลภได้ว่างจากความหลง เรียกว่าแกะ ของกิเลสทุกประเภทหยาบๆที่ออกซะก่อน เพื่อจะทำให้จิตใจของเราว่างลง จะรักษาศีลก็ง่ายขึ้น การรักษาศีลก็คือรักษาจิตใจของเรา รักษาจิตใจของเรา ไม่ให้สร้างบาปสร้างกรรมให้รู้จักเว้นจากการสร้างบาปสร้างกรรมการรักษาศีลก็คือการเว้นจากการสร้างบาปศีลห้าก็เว้นจากการสร้างบาปห้าอย่าง ศีลแปดก็เว้นจากการทำบาปห้าอย่าง ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความทุกข์นำมาซึ่งความเดือดร้อนทั้งตนและผู้อื่นถ้าหากมีการฆ่าการเบียดเบียนแม้แต่สัตว์เล็กสัตว์น้อยเขาก็มีชีวิตรักตัวกลัวตายเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเรา ไม่รู้จักหักห้ามจิตใจของเราไม่มีความรักไม่มีความเมตตาซึ่งกันและกันก็ทำลายกันได้ง่ายๆฉะนั้น ท่านจึงได้ บัญญัติเอาไว้ให้พวกเรานี่เว้นจากการทำบาป เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์ของผู้อื่น มีทรัพย์ของเขามันกับทรัพย์ของเราก็มีความรักความหวงเหมือนกัน สามีภรรยาก็เหมือนกันของใครใครก็รักเป็นคู่ชีวิตจิตใจ ฝากเป็นฝากตายซึ่งกันและกันถ้าหากว่าล่วงละเมิดหรือนอกใจกันอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนอยู่ที่ไหนก็ลำบากบ้านแตกสลายขาดเพราะความไม่เว้นจากการ ทำบาป ประพฤติผิดประเวณี ถ้าว่าเรารู้ว่ามันบาปเป็นบาปเป็นกรรมเราก็เว้นมันก็เป็นศีลขึ้นมา เว้นจากการพูดปดพูดเพ้อเจ้อเว้นจากการ ดื่มยานองของเมา มันก็เป็นบุญขึ้นมาเป็นบุญเป็นกุศลศีลอันนี้แหละจะคุ้มครองเรา ที่ให้เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็อยู่ด้วยความสง่าผ่าเผยไม่ต้องระมัดระวังไม่ต้องระแวงว่าใครจะมาจับผิดจับถูกเพราะว่าเรา ไม่มีความด่างพร้อยในศีลในธรรม อันนี้การ รักษาศีลก็คือการรักษาจิตใจของเราให้เว้นจากการทำบาป นี่แหละการทำบุญทำทานขึ้นมาก็ได้อานิสงส์ขึ้นมาทำบุญด้วยการรักษาศีล แต่ทำบุญด้วยการภาวนา การทำบุญด้วยการภาวนาท่านเป็นบุญอย่างยิ่งเพราะเหตุใดเพราะบุญทำให้จิตใจสงบ บุญที่เกิดจากความสงบบุญที่เกิดจากสมาธิบุญที่เกิดจากจิตใจของเราสงบจากอาวรณ์สงบจากอารมณ์ต่างๆทำให้เรามีความสุขทำให้เกิดบุญเกิดกุศลทำให้เกิดสติทำให้เกิดปัญญาสามารถที่จะทำให้เราพ้นจากทุกข์ในปัจจุบันได้ ฉะนั้นโอกาสที่จะ ทำให้เรานั้นพ้นจากทุกข์ได้ในช่วงระยะที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะปัจจุบันนี้แหละคือเรามาดีแล้ว โอกาสของเรามาดีแล้วการผลบุญผลกุศลในอดีตชาติของเรานี่ที่ทำให้เรามาเกิดเป็นมนุษย์อยู่ปัจจุบันนี้เป็นคนที่มีจิตใจร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่เป็นคนบ้าใบ้หูหนวกตาบอดไม่คือ บ้าใบ้หูหนวกตาบอดไม่เป็นคน โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์และมีจิตใจมีสติสัมปชัญญะดีทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ถือว่าบุญเก่าของเราได้มาเกิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาเกิดในประเทศ คือประเทศไทยของเรา มีพระพุทธศาสนามีพระอรหันต์คุ้มครองมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แต่ว่าเรามองไม่เห็น สิ่งที่สำคัญที่สุดนี่ไม่มีประเทศไหนที่จะมีเหมือนอย่างพวกเราประเทศเรานี่เป็นประเทศที่โชคดีที่สุดและตัวเราเองก็เป็นผู้ที่โชคดีที่สุดได้เกิดมาในภพนี้ชาตินี้ได้มาเจอพระพุทธศาสนามาเห็นคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่มาเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ถือว่าเป็นผู้โชคดีวันนี้ต้นทุนเราดีแล้วขึ้นอยู่กับตัวเราเองที่จะต่อยอดบุญต่อยอดกุศลต่อยอดมรรคต่อยอดผลนิพพานให้แก่ตัวเองต่อได้ในปัจจุบันนี้อย่าไปผัดวันประกันพรุ่งหรือจะไปว่าวันนั้นก่อนหรือว่าวันนี้ก่อนหรือจะไปรอชาติหน้าก่อนอย่าไปคิดอย่างนั้นฉะนั้นมีปัจจุบันนี้เราโอกาสที่ดีที่สุดไม่รู้ว่าชาติหน้าเราจะไปเกิดอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ภพไหนภูมิไหนเมื่อไรจะได้มาเกิดเป็นพระพุทธเป็นมนุษย์อีกจะได้พบพระพุทธศาสนาอีกก็เป็นของยากเพราะนั้นเป็นของดีที่สุดแล้วเราเกิดมาในประเทศไทย พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทุกวันนี้ก็เพราะอำนาจแห่งพระพุทธศาสนาอำนาจแห่ง บุญกุศลอำนาจบารมีของพระอริยสงฆ์คุ้มครองประเทศไทยเราให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ถ้าหากผิดศีลผิดธรรมประพฤติผิดศีลหาเลี้ยงชีพโดยไม่สุจริตเขาก็เดือดร้อนให้เราเห็นอยู่วุ่นวี่วุ่นวายมีเงินมามีทองมากมายได้มาไม่สุจริตมาแล้วก็ไม่อยู่เป็นสุขเดือดร้อนกันให้เราเห็นอยู่มีแต่พวกเรานี่มีมากมีน้อยเราได้มาด้วยความบริสุทธิ์จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอยู่ที่ไหนก็มีความสุขไม่ต้องระแวงไม่ต้องสงสัยซึ่งกันและกันอยู่ที่ไหนก็อยู่ด้วยความไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันอยู่ ไปไหนก็ไม่มีภัยไม่มีอันตรายเพราะศีลเพราะธรรมคุ้มครองนี่แหละพวกเราเป็นผู้ที่โชคดีแล้วฉะนั้นอย่าประมาทนอนใจ อย่าประมาทนอนใจโอกาสดีแล้วโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญคุณงามความดีโอกาสที่เราจะได้บำเพ็ญมรรคผลนิพพานจะได้เจริญรอยตามคำสั่งคำสอนของพระพุทธเจ้า มีโอกาสเหมือนอย่างพวกเรานี่แหละหาได้ยาก เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนอนใจรีบเร่งขวนขวายอย่าให้ความแก่ความเจ็บความตายมันเข้ามาครอบงำถ้าความแก่ความเจ็บความตายเข้ามาถึงแล้วมันเสียที ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ของพระพุทธศาสนา เมื่อเห็นของดีแล้วมาเกิดอยู่ในท่ามกลางของมหาสมบัติสมบัติอันล้ำค่ายิ่งกว่าอย่างอื่นๆคือชาวพุทธของเรามีสมบัติอันล้ำค่าที่สุดคือพระพุทธศาสนา แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองมีสติมีปัญญาเอาทรัพย์สมบัติเหล่านี้ขึ้นมาทำประโยชน์ให้แก่ตนและบุคคลผู้อื่นได้มากน้อยขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองจริงใช้สติใช้ปัญญานี่นะจะให้เราเกิดสติเกิดปัญญาเกิดบุญยิ่งๆขึ้นไปก็คือรีบเร่งภาวนา ทำบุญทางลัดการภาวนาคือการทำบุญทางลัด ได้เร็วได้อานิสงส์มาก คือทำให้ใจสงบ ทำยังไงใจมันจะสงบวิธีการก็ง่ายๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สอน ให้เราตั้งแต่เกิดมาก็ได้ยินบางท่านบางรูปก็ บริกรรมพุทโธนะบางท่านบางรูปก็ดูลมหายใจเข้าหายใจออกนะ บางท่านบางรูปก็เอาดูกายานุสตินะ พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสตินะในวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเอาทุกอย่างทำที่มันถูกจริตนิสัยของเรา ผู้ที่ มีสติดีดู ลมเข้าดูลมออก นั่งรวบรวมความรู้ทั้งหลายมาอยู่ที่ลมเข้าลมออกพยายามวางจากอารมณ์อื่นๆอารมณ์มาทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายก็ปิดไว้ก่อนให้ใจเรามาอยู่ที่อารมณ์เดียวเอาลมหายใจเป็นเครื่องผูกเอาลมหายใจเป็นอารมณ์ตั้งสติรู้อยู่กำหนดรู้เข้าไปหาใจก่อน กำหนดรู้เข้าไปดูตัวเราเองก่อนเพราะส่วนใหญ่คนจะไม่ดูตัวเองเนาะตื่นเช้ามาก็วิ่งวี่วุ่นวายกับร่างกายอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่งกายแต่งนู่นแต่งนี่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กินยานู่นเดี๋ยวก็กินยานี่เดี๋ยวก็สารพัด ที่จะมีปัญหามีภาระกับร่างกายไม่ใช่น้อยในที่สุดก็ลืมตัวเองคือใจ ลืมดูตัวใจตัวใจนี่สำคัญตัวใจก็คือตัวเราเอง นี่ถ้ากำหนดรู้ก็ไปดูใจก่อนตื่นเช้ามาหรือก่อนนอนก็ให้กำหนดรู้ว่าใจของเราเป็นยังไง ตั้งสติรวบรวมความรู้กำหนดเข้ามาหาใจ พอเราเข้าไปหาใจกำหนดรู้เข้าไปหาใจแล้วลมหายใจมันก็ชัดขึ้นหรือคำบริกรรมพุทโธมันก็ชัดขึ้น ถ้าเรามีแต่มาท่อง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 อยู่ข้างนอกส่วนใหญ่มันจะลืมท่องพุทโธก็จะลืมฉะนั้นถ้ากำหนดรู้เข้าไปหาใจก่อนตั้งสติดี วางร่างกายให้อยู่ในที่ปกติของตามอัธยาศัยของตามอิริยาบถที่สบายสบายแล้วก็กำหนดรู้อยู่ แบบสบายสบายอย่าไปบังคับอย่าไปกด อย่าไปบังคับอย่าไปตั้งเป้าหมายนู่นนู่นนี่นี่เอาไว้จะต้องให้มันเป็นอย่างนู้นจะให้เป็นอย่างนี้ไม่ต้องคิดอย่างอื่นให้รู้ถ้าลมหายใจก็รู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกดูลมหายใจเข้าหายใจออก ฝึกไปใหม่ๆก็อาจจะลำบาก ใหม่ๆก็อาจจะลืมหน้าลืมหลังก็ให้เพียรพยายามให้มีศรัทธาเมื่อมันรวมได้แล้วมันสงบได้สักครั้งหนึ่งมันก็เกิดความขยันหมั่นเพียรขึ้นมาเองเพราะว่ามันเห็นผล เมื่อเห็นผลแล้วมันก็เกิดความขยันหมั่นเพียรใหม่ๆก็ต้องฝืนหน่อยเพราะว่าความเคยชินเราปล่อยมันมาตั้งแต่เกิดมาบางคนไม่เคยฝึกเคยฝนเลยทำให้ใจดื้อด้านทำให้ ขาดสติไปนานแสนนานก็จะมาฝึกฝนมันก็ทำยากหน่อยฉะนั้นต้องอดทนเอา บางครั้งบางทีใกล้จะตาย แล้วค่อยมานึกได้มันก็เสียทีมันเรียกว่า ความตายมาถึงเสียที เสียดายต่อชีวิตตั้งแต่เกิดมาเราทำอะไรอยู่โอกาสที่จะได้บำเพ็ญคุณงามความดี มีมากแต่เราปล่อยโอกาสนั้นทิ้งไป ฉะนั้นอย่าให้เสียโอกาสอย่าให้เสียเวลาฉะนั้น พยายามรวบรวมความรู้พยายามรวบรวมสติให้อยู่กับคำ บริกรรมพุทโธหรือดูลมหายใจเข้าหายใจออกตามอัธยาศัยฝึกได้ครับการทำบุญแบบนี้ทำได้ทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อด้วยไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลาไม่เลือกว่าเช้าก่อนดึกก่อนเย็นก่อนเที่ยงก่อนไม่ได้ว่า ขอให้มีสติเท่านั้นก็เป็นการทำบุญไปแล้วเป็นการภาวนามีสติรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะอยู่ที่ไหนจะกินข้าวอยู่ก็ได้ ทำไมจะทำไม่ได้ ยังกินข้าวอยู่มันก็มีลมหายใจอยู่ กินข้าวอยู่เราจะด่าใครก็ได้ทำไมจะท่องพุทโธไม่ได้ บางคนกินข้าวอยู่ก็ยังร้องเพลงได้ ทำไมท่องพุทโธมันจะท่องไม่ได้ ต้องเตือนตัวเองอยู่อย่างนี้ตลอดในที่สุดมันนานๆเข้าฝึกฝึกฝึกให้มันชำนิชำนาญให้เป็นนิสัยในที่สุดมันก็ ลงสู่ความสงบเองเมื่อมันลงสู่ความสงบแล้วก็โอ้เกิดสติเกิดปัญญา เกิดเป็นวาสนาเกิดเป็นบารมีนั่นเป็นความคนเป็นคนมีสติเป็นคนมี ปัญญาและศรัทธาก็แก่กล้าขึ้นทุกวันแก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆการทำก็จากความขี้เกียจก็เป็นความขยัน เพราะว่าศรัทธามันแก่กล้าเพราะว่ามันเห็นผลมีความสุขบุญมันเกิดจากความสงบมันสุขยิ่งกว่าแล้วบุญอย่างอื่นๆ รสชาติของบุญรสชาติของความสงบนี่มันมีความอร่อยกว่ารสชาติอาหารหวานคาวทั้งหลายทั้งปวงรสชาติต่างๆในโลกจะหาที่เปรียบไม่ได้ ถ้าหากขอให้จิตเราสงบสักครั้งหนึ่งสงบจริงๆสงบจากความคิดความปรุงความแต่งสงบจากนิวรณ์ทั้งหลายนิ่งอยู่จริงๆสักนาทีหนึ่งก็เห็นผลแล้วเห็นผลปรากฏแล้วเกิดความขยันหมั่นเพียรได้แล้ว นี่นะด้วย อำนาจแห่งบุญแห่งกุศลที่พวกท่านทั้งหลาย ได้มารวมกันวันนี้ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีแม่ชีแม่ขาวญาติโยมทุกคนได้แสดงออกถึงความสมานสามัคคี รวมน้ำหนึ่งใจเดียวกันมา ร่วมกันทำบุญบริจาคทานได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระสวดมนต์ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลที่เราทำนี้และอำนาจคุณพระศรี พระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ขอจงมาปกป้องปกปักรักษาเราท่านทั้งหลายให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากทุกโศกโรคภัยนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมหรือเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานก็ขอให้สมความนึกสมความคิดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการเทอญ ฉลองศรัทธา กองกฐินปู่เหมอเรา ท่านบ่มากยานปู่เหมอว่าไปหา ท่านบ่เป่ามายานปู่เหมอว่าไปอยู่หอ ที่หนึ่ง
มื้ออื่นอีโมนิมนต์บิณฑบาต 7 โมง ทอดกฐินก่อนผู้ใดแล้วแต่หลวงปู่เพิ่นบ่มี ฟังความเพิ่น ทอดกฐินนี้แล้วก็ไปผ้าป่าลง บ้านดงตองออกดงตองไปดงติ้ว สุดท้ายจะเวลาไปเอาบ้านคำเท่าไปกิน บ้านคำเท่าแล้วก็ไปผ้าป่าดงตอง ต้องยังได้ผ้าป่ามีพระองค์เดียว ว่าเอาบ่ได้กฐินแจ๊กเทื่อเราก็ได้ ไหนอยู่ผู้เดียว มันดงใหญ่อยู่ เฮ็ดกฐินมันเฮ็ดยากให้แมวไว้พระบ่ครบก็เฮ็ดบ่ได้ มันจ่ายก่อนปีหน้ามันจะได้เฮ็ด เป็นการเวลาผู้มีโอกาสก็บ่ได้เฮ็ดบุญ พอปีในรอบปีหนึ่ง12 เดือนคนตายบ่น้อยบ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง แสดงว่าเฮามีบุญหลายอยู่ จะว่าโอ้ยปีหน้าจะเฮ็ดปีนี้ก็อยู่กว่าปีหน้า ปัจจุบันนี้ บางคนมาเฮ็ดปีนี้ว่ะโอ้ยเฮ็ดกฐินปีหน้าตายก่อน บ่ได้เฮ็ดซ้ำ นั่นแหละ ประมาทมัวเมา เวลาทำได้ก็ทำไป ได้กำลังศรัทธารู้สึกความสบายใจแล้วก็สบายใจ ความปรารถนาดอก ปรารถนา คิดไว้ว่าปีหน้ากูเฮ็ดกฐิน ตายก่อนเฮ็ดเลยบัดนี้ เลยบ่ได้ เพิ่นว่าความประมาทคือความตายแล้วนะ ประมาท ประมาทในกาลในเวลานี่แหละ ประมาทในอายุสังขาร พระพุทธเจ้า ขยะวยะธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปเรธาติ ยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน และความไม่ประมาท เข้าสู่พระนิพพานเลยบัด แปลว่าคำสั่งไม่หมด